คุณพลับจะเอาไงต่อครับ
เดี๋ยวพี่ก็คงหาทางของพี่ได้เองแหละ สุบรรณแล้ว เรื่องงานน่ะ เธอไม่ต้องเป็นห่วงนะ พี่จะไม่ทำให้เธอลำบากแน่นอน
คุณพลับครับคือ ผมไม่ได้ห่วงเรื่องความลำบากของผมเลยนะครับ ผมแค่อยากจะช่วยคุณพลับ ให้ได้มากที่สุดเท่าที่ผมจะช่วยได้นะครับ
แค่นี้เธอก็ช่วยพี่ได้มากแล้วล่ะ พี่ขอบใจเธอมากนะ ที่ อยู่ในวันที่พี่แย่มากที่สุดอะ คือพี่สัญญานะ พี่จะไม่ทำให้เธอต้องเป็นห่วงอีก
ผม
พี่ว่าเรากลับไปใช้ชีวิตของเรากันเถอะ ถึงแม้ว่า มันจะไม่เป็นอย่างที่เราคิดก็ตาม
คุณมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ฉันมาตั้งแต่เช้าแล้ว ซื้อโจ๊กเจ้าอร่อยมาฝาก แต่คุณก็ไม่อยู่
แล้วทำไมคุณถึงไม่โทรหาผมก่อน
ก็เห็นว่าเมื่อคืนคุณออกไปเที่ยวจนดึกคิดว่าน่าจะนอนตื่นสาย ใครจะไปรู้เราไม่อยู่ห้อง
นี่คุณว่างมากเลยใช่ไหมถึงได้ลอยไปลอยมาแบบเนี้ย
เมื่อคืนคุณไม่ได้กลับห้องใช่ไหม
อะไรของคุณน่ะ
ดูจากสภาพคุณละ คุณไม่น่าจะนอนที่ห้องแน่ๆแล้วเมื่อกี้ฉันก็เห็นว่า คุณพลับมาส่งคุณ เมื่อคืนคุณไปกับคุณพลับมาเหรอ ไปทำอะไรกันมาล่ะ ถึงได้เพิ่งกลับ
ภาพผู้หญิงที่อ่อนแอจนน้ำตาไม่เหมาะกับฉัน ต่อให้ฉันจะเป็นจะตายมันก็คงไม่น่าสงสารเท่าไร เจ็บแค่ไหนได้แต่คอยห้ามน้ำตาไม่ให้มันไหล อยากจะร้องสักเท่าไรปวดร้าวสักเท่าไรต้องกลืนน้ำตาลงไป